หัวแหวน มาค่ะตัวใหญ่ๆเด้งๆเฮ้ย แซ่บเลย แซ่บแห้ง โอ้ เดี๋ยว เบิ่งกันไม่เปิดไป <laughs> สุดท้ายเรื่องเปิดไม่ลืมดี ดี สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือกับทั้งต่างประเทศพี่น้องคะช่วงนี้เสียงเหมือนไข้ก็เก่าไปสวัสดีค่ะตะกี้นะเออนั่นละ ลืมข้าวกับสิว่าได้เฮ็ดพี่น้องใครบ่ลืมข้าวมันก็สิได้อยู่นะคะพามากินหอยนางรมตัวบักย้อยค่ะเพิ่นบอกว่าหอยนางรมบ้านเฮาตัวใหญ่กว่านี้อีกน้องหวนว่าซั่น แม่นพี่น้องอยากลองอยู่ของบ้านเฮาอันนี้มันเป็นของนำเข้าแล้วพี่น้อง เออ โอ้โอ้ยเห่าข้างแม่ ลูกไส้ดิพี่น้องหัวแก้วหัวแหวน มาค่ะตัวใหญ่ๆเด้งๆอวบๆเลยเอาซีเซียสยังกะเฮ็ดอ่ะสวัสดีครับก่อนสัน
สวัสดีค่ะ
โอ้ตรงนี้อ่ะเอาก่อนตรงนี้คนค่อยจะเห็นนั่งลง โอ้ เลยสิคา
สวัสดีค่ะ
มาอยู่ข้างหลังมามีนี่
สวัสดีค่ะ
เออไปมันจะติดคอโอ้ยโอ้ยไม่เอาทำอย่างนี้นะ คือแต่ได้กลิ่นดีแถมมือเจ้าเอ้ย กับน้ำจิ้มนะคะพี่น้องค่ะ เออแซ่บๆเบิ่งตัวใหญ่ๆเด้งๆน้ำจิ้มนี่เบิ่นเฮ็ดเองแซ่บๆเลยเด้พี่น้องนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเอ้ยพี่น้อง เอ้ย ตำเองทำเองแซ่บๆเลย อืม น้ำจิ้มแซ่บแห้ง กระเทียมเจียวก็ไม่ แต่ว่ากินกับน้ำจิ้มสองเนี่ยคักเป็นของเขากันคัก ตัวใหญ่ๆ ใหญ่แบบใหญ่ว่ะ โอ้ย ป้าพี่น้องตัวนี้มา พี่น้อง หอยนางรมแบบนั้นเลย ของอย่างที่เนี่ย ญี่ปุ่นบ่ มันเป็นแบบพวกน้ำเขานะคะ นะ มันอวบอีหลีบางตัวมัน อืม ตรงเขาเอิ้นอหย่างก่อนเนื้อมันแบบพี่น้องอวบอีหลี จุ่มลงไปกับน้ำจิ้มโอ้เข้ากันแฮง แต่ว่ามีตัวหนึ่งเสีย พังอ่ะ ตัวนี้บ่รู้ว่าสิพังบ่เนี่ย อืม อืม มันอาจจะว่าพังดอกตัวนี้มันคิดว่า อือหือ บักแตง ก็บักแตงละติ <laughs> บอ ว่าเฟิร์นบอกฟังว่า อัน ให้มันกินบักแตงทุกคลิปแต่ทุกคลิปเลยนะคะพี่น้องค่ะบักแตงนี่พี่น้อง มันเป็นจืดก็จริงเด้อมันก็มีความแซ่บของมัน กินกับลูกซีนกินกับไส้กรอกกินกับหยังมันก็แซ่บพี่น้องตำบักหุ่งอิหยังมันก็มักกินตำบักแตงมันก็มักตำบักแตงไข่ต้มนะคะคุณเจ้าค่ะ อืม มันเป็นไงวะกินจังนี้เผ็ดๆเข้มๆเจอบักแตงเข้าไปมันก็เป็นแบบ อืมคิดออกบ่คล้ายๆล้างปากอะ ไม่รู้อะ <laughs> มากขนาดพี่น้อง อืม ครับ อืมข้าแขว หอยนางรมนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่ามันก็ดีอยู่มันก็มีประโยชน์มีนั่นมีนี่แต่ว่าเพิ่นก็บ่รู้ดอกสรรพคุณมันจริงๆบางคนเพิ่นก็บอกว่ากินแล้วมันคึกเด้น้องเวินกินหลายๆมันสิคึกระวังคึก <laughs> พี่น้องมันบอกซื่อซะกินมันบ่เคยคึกจักเทื่อเขามันกินหลายอีหลีอ่ะมันสิปวดหัวนะคะพี่น้องเออ บ่รู้ว่าเป็นหยังบ่ถูกธาตุหรือจังไดหรือสิกินหลายโพดก็บ่จักเออนี่คันในระยะนี่ สี่ห้า โตยังจะเออโอเคอยู่พี่น้องเพราะมันตัวใหญ่อยู่เนาะนั่นล่ะค่ะก็กับก็ก็ยังไหวอยู่กับร่างกายเจ้าของค่ะแสดงว่ากินได้เท่านี้นะคะ นั่นล่ะ สรรพคุณมีอย่างแน่เว้าสู่หมู่ฟังเนี่ยพี่น้องเพื่อมีความรู้ <laughs> นะคะแซ่บสิไปนี่จากพระเจ้าเลยเด้อพี่น้องเออกินไปคุยไปเสร็จแล้วนะคะเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อใกล้สิ บ่รู้ว่าคลิปนี้สิได้ลงปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่หรือว่าสิก่อนปีใหม่นะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนที่วันอัดคลิปอยู่มื้อนี้ยังไม่ถึงปีใหม่นะคะยังอีกบ่กี่มื้อนะคะก็สิปีใหม่ ฉะนั้นมันก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องมาสุขุสุคนเนาะพี่น้อง อ่าประสบ ความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะในชีวิตเนาะเหตุการณ์เหตุงานบ่ว่าสิเป็นการเรียนของอัน น้องๆหรือว่าอันเด็กน้อยลูกเต้า ลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะเออนั่นล่ะค่ะ ผู้ใดค้าขายก็ขอให้ค้าขาย มันมานนะคะร่ำร่ำรวยๆสุขุสุคนพี่น้องนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงมาสุคนเด้อครับโอ้มาออกกล่องจังว่าจะขีบ ขี้ดังอื่นขี้หมูกกืดนะคะนั่นแหละ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะบอกสิอวยพรให้เพิ่นด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ นะคะพี่น้อง ขอให้มีความสุขหลายๆเดินทางปลอดภัยมาสุขุสุคนพี่น้องเดินนั่นล่ะสิไปนี่จากคุณเจ้าแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงครับพี่น้อง <laughs> ลำลำรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะแต่อวยพรก็อวยบ่เป็นแต่ว่าอยากเว้านะคะเออนะพี่น้องเออนะคะให้ด้วยใจพี่น้องเว้าแบบใดก็ดีเมิดไปแล้วไปนี่จากคุณเจ้าแล้วขอบคุณค่ะโอ้ยอ่อนอัวแห้ง